วันนี้เพล็กถือโอกาสพาทุกคนมาชมบรรยากาศริมเขื่อนท่าน้ำนนท์บ้างนะครับ ล่าสุดปัจจุบันก็ยังคงเป็นจุดสำคัญในการสัญจรทางเรืออยู่เหมือนเดิมเลยละครับ ใครไม่ได้มาที่นี่นานก็คงจะดูแปลกตาไปบ้าง แต่ที่ยังโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ก็ยังคงเป็นหอนาฬิกาท่าน้ำนนท์ที่สร้างขึ้นก่อนผู้ใหญ่ลีตีกองประชุม 4 ปี ก็คือสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2500 นั่นเองครับ หรือเพื่อนๆพี่น้องหลายคนอาจจะไม่เคยมาหรือไม่เคยเห็นที่นี่ แต่ก็น่าจะเคยได้ยินเสียงเพลงดังในอดีตที่คุณออนอรฤดีได้ขับร้องเอาไว้ว่าท่าน้ำเมืองนนท์ต้องมานั่งทนคอยคนเทเวศทางลัดดีเหลือนั่งเรือด่วนป๋อขึ้นหอนาฬิกา เขายังไม่มาถึงท่าเรือด่วน เพลงนี้ดังมากทำให้คนรู้จักท่าน้ำนนท์ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียว และแน่นอนคอนเซปต์ของคลิปพี่เล็กเองเนี่ยนะครับก็ต้องนำเรื่องราวเก่าๆรวมทั้งประสบการณ์ตัวเองที่ย้ายมาเป็นคนนนท์เมื่ออายุ 12 ขวบ และได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในพื้นที่มากมาย จึงขออนุญาตหยิบยกเรื่องราวต่างๆ เท่าที่จำได้มาเล่าสู่กันฟังเช่นเดิมนะครับ จุดนี้ก่อนที่จะเป็นริมเขื่อนกว้างๆแบบนี้ ก็เคยเป็นแท่งปูนก่อขึ้นมาเพื่อกันน้ำท่วมมาก่อนนะครับ และก็ทำเขื่อนใหม่พร้อมกับทำท่าเรือใหม่ในครั้งนั้น ริมเขื่อนบริเวณนี้เมื่อก่อนมีแค่นี้เองนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆ ก็จะเห็นเหมือนมีรอยต่อจุดนี้นะครับ ก็เป็นจุดเดิมและฝั่งริมแม่น้ำก็จะเป็นจุดที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นั่นเองครับ สมัยนั้นโป๊ะท่าเรือก็จะอยู่บริเวณนี้แถวหลังสภ.เมืองนนท์ตรงนี้นะครับ และเป็นอาคารไม้ถ้าจำไม่ผิดก็คล้ายๆตลาดย่อมๆ มีของขายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยละครับ เวลาเราเดินขึ้นโป๊ะเรือมาเนี่ยก็จะเป็นเรือนไม้นะครับ บางจุดก็จะมีตะปูไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ เวลาเดินเนี่ยก็จะมีเสียงดังเป็นจังหวะดนตรีสีซอปี่พาทย์อะไรประมาณนั้นเลยละครับ และยุคสมัยการเวลาก็เปลี่ยนไป ล่าสุดปัจจุบันท่าเรือก็เป็นแบบนี้ไปแล้วนะครับ ริมเขื่อนดูแลโดยเทศบาลนครนนทบุรี ส่วนท่าเรือก็จะดูแลโดยกรมเจ้าท่าครับ และทำออกมาเนี่ยได้ดีเลยทีเดียวทำให้ริมเขื่อนเนี่ยสามารถมีพื้นที่กว้างและจัดงานใดๆต่างๆ บริเวณนี้ได้อย่างสะดวกสบายเลยละครับ มีใครจำได้บ้างไหมครับ ว่าสมัยก่อนเนี่ยค่าเรือโดยสารข้ามฟากเท่าไหร่ แต่เท่าที่พี่เล็กจำได้นะครับ1บาท50 2 บาท และปัจจุบันเนี่ย3บาทหรือ 4 บาทไม่แน่ใจนะครับ ไม่ได้ข้ามนานแล้วครับ และในเมื่อก่อนเรือข้ามฟากเนี่ยก็จะมีทั้งวันทั้งคืน ปัจจุบันเรือข้ามฟาก2ทุ่มไม่เกิน2ทุ่มครึ่งก็หมดแล้วฮะ อาจจะด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อน มีเพียงสะพานพระราม 7 และสะพานพระนั่งเกล้าที่อยู่ห่างจากนี้โขเลยทีเดียว หลังจากในยุคปัจจุบันได้มีสะพานเพิ่มมาอีก 2 แห่งใหม่ ใกล้ๆท่าน้ำนนท์ด้านซ้ายเป็นสะพานพระราม 5 ด้านขวาเป็นสะพานเจษฎาบดินทร์ห่างจากจุดกึ่งกลางท่าน้ำนนท์เนี่ยก็ประมาณข้างละกิโลกว่าเท่านั้นเองครับ ผู้คนก็สะดวกสบายในการสัญจรทางรถข้ามฟากไปกันซะส่วนใหญ่ แต่ก็ยังมีส่วนใหญ่ๆนะครับที่ยังข้ามเรือกันอยู่ สมัยก่อนช่วงเวลาตีสี่ตีห้าเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าชาวสวนจากฝั่งบางใหญ่ก็จะขนผักผลไม้มาขายในตอนตลาดเช้า หรือแถวฟุตบาทหน้าศาลากลางหลังเก่าบริเวณนี้แหละครับ คนข้ามฟากไปมาก็ได้ซื้อขายกันขายดีมากเลยทีเดียวละครับ บรรยากาศในตอนนั้นเนี่ยเพล็กจำได้ดี ผักผลไม้มีเยอะแยะมากมาย ปัจจุบันหลายอย่างในตลาดก็ยังคงมีให้เห็นอยู่นะครับ แต่ก็มีอีกหลายอย่างที่ไม่ค่อยมีมาขายให้เห็นแล้ว โดยเฉพาะชมพู่มะเหมี่ยวและเห็ดโคน สมัยก่อนนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีลุงป้าชาวสวนมาวางขายบนใบตองเยอะไปหมดเลย สดๆทั้งนั้นเลยนะครับ ปัจจุบันลุงป้าชาวสวนก็ไม่มีมานั่งเหมือนสมัยก่อนแล้ว ตอนที่พี่เล็กมาเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาใหม่ๆ ครั้งแรกเนี่ยก็ที่นี่เลยละครับจำได้ว่าตรงนี้ยังไม่มีเห็นมีโป๊ะเก่าอยู่นะครับ แต่ที่ตื่นเต้นสุดๆเลยก็คือเรือใหญ่ขนทรายขับผ่านเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกครับ ใจเต้นเร็วเลยทีเดียว สมัยนั้นเนี่ยอาคารเจ้าพระยาตรงนี้ยังไม่มีนะครับ ถ้าพี่เล็กจำไม่ผิดนะฮะก็อาจจะเป็นเรือนไม้อะไรสักอย่างนะครับ ล่าสุดปัจจุบันก็เป็นอาคารเจ้าพระยาที่สร้างขึ้นมาใหม่ ถอดแบบมาจากอาคารศาลากลางหลังเก่าที่เห็นเนี่ยเป็นอาคารศาลากลางหลังเก่านะครับ ตัวอาคารเนี่ยสร้างขึ้นตามสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกในสมัยนั้น ซึ่งก็มีอายุกว่า100 ปีเลยทีเดียว พี่เล็กอยากจะบอกว่าอาคารหลังนี้มีที่มาอย่างน่าสนใจเอาไว้โอกาสหน้านะครับพี่เล็กจะมาเล่าประวัติเพิ่มเติมให้ฟัง ถึงแม้ท่าน้ำนนท์อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงไปในพื้นที่บ้าง แต่คำว่าท่าน้ำนนท์เนี่ยก็ไม่ได้ทำให้เราลืมความทรงจำและภาพเก่าๆไปเลยล้วนแล้วแต่เก็บความคลาสสิกในยุคสมัยนั้นไว้ในความทรงจำเสมอเลยครับ แต่ก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไป นั่นก็คือของอร่อยในย่านท่าน้ำนนท์ฮะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ ก็อย่าลืมแวะซื้อของฝากไปฝากญาติพี่น้องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่เล็กก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ต้องขอตัวก่อนแล้วละครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีเรื่องราวใด ๆ จะมานำเสนอและเล่าให้ฟังเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม
Lekky story channel นะครับผมนะ